สวัสดีค่ะ พบกันใน อี พี ที่ ยี่สิบเก้า แล้วนะคะ วันนี้เรามาดูกันว่าวิธีการเอาชนะใจคนทำยังไง แล้วก็วิธีการพูดให้คนคนรักคนชอบทำยังไงนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ข้อที่หนึ่งก็คือหลีกเลี่ยงการวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นนะคะ หลีกเลี่ยงการวิพากษ์วิจารณ์ตั้งแต่ไม่วิจารณ์เขาไม่วิจารณ์คนอื่นให้เขาฟังนะคะ แค่นี้เราก็จะเป็นคนที่ดูดีแล้วก็น่าเชื่อถือแล้วนะคะ ส่วนข้อที่สองก็คือรู้ความต้องการของเขาค่ะ คือเราต้องรู้ว่าคนที่เราคุยอยู่อะค่ะ เขาต้องการอะไร เขาต้องการสิ่งที่ อ่าเราควรจะรู้อะค่ะ เราควรจะศึกษาเขาก่อนนะว่าเขาต้องการอะไร แล้วก็เพื่อเราจะได้มีบทสนทนาในการคุยกับเขานะคะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่ชอบสิ่งนี้ เราก็นั่งคุยแต่สิ่งเนี้ย เขาก็ไม่ปลื้มกับเรานะคะ ถ้าแต่ถ้าเขาชอบ อ่า สมมุติว่าเขาชอบในเรื่องของด้านกีฬานะคะ เราก็พูดถึงเรื่องแต่เรื่องกีฬาอย่างเงี้ย เราก็จะได้ไปอยู่ในใจเขา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ แล้วก็ข้อที่สามก็คือยิ้มแย้มแจ่มใสค่ะ การยิ้มแย้มแจ่มใสก็คือพี่ๆจะจะได้ใจคน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ เวลาเราหน้าบึ้งหน้าบูดไปคุยกับคนอื่นใช่ไหมคะ ใครก็ไม่อยากคุยกับเราเนาะ แต่เวลาถ้าเรายิ้มแย้มแจ่มใสอะค่ะ เราไปคุยกับคนอื่น คนอื่นก็รู้สึกดีกับเราด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ข้อที่สี่ก็คือตั้งใจฟังเป็นผู้ฟังที่ดีนะคะ เขาเล่าอะไรมาเราก็ต้องรับฟังเขาไว้ก่อน นั่งฟังก่อนนะคะ เพื่ออยากจะให้รู้ว่าเขาต้องการอะไร เขาอยากจะสื่อสารอะไรนะคะ เป็นผู้ฟังที่ดี อย่าเป็นผู้พูดที่ดีนะคะ เป็นผู้ฟังที่ดีก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยเป็นผู้พูดที่ดีตามมานะคะ ส่วนข้อที่ห้าก็คือหลีกเลี่ยงการโต้แย้งนะคะ ไม่ว่าจะเราจะชอบในสิ่งที่เขาพูด หรือไม่พูด หรือไม่ชอบ เราก็ควรจะเงียบๆไว้ แล้วก็ ไม่แสดงความคิดเห็นในขณะเวลาที่เราพูดนะคะ ไม่ใช่ว่าเป็นการแสดงความคิดเห็นในเวลาที่พูดไม่ดีนะคะ มันดีค่ะ แต่เราลดความโต้แย้งลงนะคะ ก็คือ อ่า ถึงเราจะไม่เห็นด้วย แต่เราก็ต้องมีวิธีในการพูดอีกวิธีหนึ่ง ไม่ใช่ว่าโต้แย้งเข้าไปเลย อย่างเงี้ยค่ะ มันจะเกิดการทะเลาะกันได้นะคะ ส่วนข้อที่หกก็คือ เราจะสรุป จากเนื้อหาทั้งหมดนะคะ ว่าเราได้ความรู้จากพวกนี้มาจากที่แหล่งไหน ความน่าเชื่อถือจากความรู้พวกนี้มาจากที่เราเคยได้อ่านมา เขาเราเคยได้ศึกษามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาสร้างความน่าเชื่อถือให้กับเขามากขึ้นใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ ก็คือเป็นทั้งหมด หก ข้อสรุปในการ ชนะใจคนนะคะ พี่ๆอยากจะชนะใจใคร เราก็ต้องเป็นผู้ฟังที่ดีก่อน เราต้องเป็นผู้ ให้ที่ดีก่อนนะคะ เป็นผู้ที่ถามไถ่ในสารทุกข์สุขดิบของเขาก่อนใช่ไหมคะ เราควรจะ มีความอ่อนน้อมถ่อมตนด้วยนะคะ อันนี้เจี๊ยบแถมไปแล้วกันเนาะ ก็คือเวลาเราจะคุยกับใคร คือเราต้องอย่าไปยกตนข่มท่านค่ะ ให้เราอ่อนน้อมถ่อมตนก่อนนะคะ ยิ่งสูงเท่าไหร่เราก็ควรจะมีความอ่อนน้อมถ่อมตนได้มากเท่านั้นนะคะ มันจะทำให้การชนะใจคนได้มากยิ่งขึ้นนะคะ เราเอานำไปใช้ดูนะคะ ถ้าใครสนใจอยากมีเทคนิคดีๆในการใช้ชีวิตแบบนี้นะคะ ทักมาหาคนที่ส่งคลิปวิดีโอนี้ให้กับพี่ๆ หรือว่าจะทักมาหาเจี๊ยบได้โดยตรงเลยนะคะ อินดีมยินดีให้คำปรึกษาแล้วก็ให้เทคนิคในการใช้ชีวิตดีๆแบบนี้ทุกๆคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ